สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันกับสบายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้สบายไม่ได้พาเพื่อนๆไป unbox ของแต่งบ้านนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะมาจะมาพูดถึงเรื่องความสวยความงามกันนะคลิปนี้นะคะสบายจะนำโปรโมชั่นมาฝากเพื่อนๆนะคะ แบบจุกๆกันไปเลยจ้าสาวๆสาวกของ innisfree นะคะ ทุกคนรับรองว่ากระเป๋าเงินของเพื่อนๆนะคะ เตรียมสั่นคลอนได้เลยจ้าคือล้มละลายกันแน่ๆนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นที่สบายจะนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ มีทั้งแถมมีทั้งลดแบบจุกๆเลยนะคะ คือทั้งแถมทั้งลดนี้คือรวมกันแล้วเหมือนได้ฟรีอะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ ว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ ต้องทำยังไงถึงจะได้โปรโมชั่นที่สบายพูดไปนะคะ ก็โปรโมชั่นในวันนี้นะคะ มีทั้งแบบใส่โค้ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วก็ลดแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าคุ้มมากอันดับแรกนะคะ เพื่อนๆจะต้องสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Grab นะคะ เพื่อนๆก็จะได้โปรโมชั่นทั้งหมดที่สบายพูดมาในวันนี้เลยนะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆเข้าแอปพลิเคชัน Grab นะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ของ Grab Mart นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเข้า Grab Mart ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เลือกที่ innisfree นะคะ ที่เป็นสาขาใกล้บ้านเนาะ จะได้แบบว่าลดค่าจัดส่งนะคะทุกคน ก็หลังจากที่เพื่อนๆเข้าไปที่ innisfree แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นโปรโมชั่นมากมายเลยถูกไหมคะ สินค้าของเขาจะเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเข้าไปที่แถบที่เป็นเมนูใหญ่นะคะ ที่เขียนว่าใส่โค้ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ทุกคน นี่แหละคือโปรโมชั่นที่สบายพูดถึงนะคะ เพื่อนๆก็เลือกสินค้าได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลย คือสบายจะบอกก่อนนะคะว่าโปรโมชั่นที่ใส่โค้ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะคะ คือสมมติว่าเพื่อนๆเลือกสินค้าหนึ่งรายการมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมคะ เท่ากับว่ามันซื้อสองชิ้นมัน สองพัน ใช่ไหมคะ เพื่อนๆใส่โค้ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไปเท่ากับว่าลดไป หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งพัน บาท แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพื่อนๆยังได้ gift set ที่เป็นของแถมที่เป็นมูลค่า หกร้อย กว่าบาทฟรีอีกหนึ่ง gift set นะคะ คือแบบเหมือนซื้อสองได้อีกหนึ่งนะคะทุกคน และแถมได้โปรโมชั่นในราคาที่แบบลดลงไปแทบจะแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนที่ใส่โค้ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นสินค้าแต่ละรายการจะมีโปรวันกำหนดไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเพื่อนจะต้องรีบเข้ามาดูนะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นนี้ก็จะยาวๆไปจนถึงประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเลย แต่ว่าเฉพาะบางรายการเท่านั้นนะคะ บางรายการก็อาจจะหมดตั้งแต่วันที่สบายลงคลิปแล้ว หรือบางรายการก็อาจจะอยู่ถึงแบบ สิบสี่ สิบห้า หรือบางรายการก็จะยาวไปถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ เพื่อนๆสาวๆจะต้องรีบเข้ามาดูกันนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะเป็นโปรโมชั่นที่สองนะคะ โปรโมชั่นที่สองที่สบายพูดถึงนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นที่ได้จากของทาง Grab นะคะ ทุกคนก็คือว่าจะมี Grab นะคะ จะมีแจกโค้ดส่วนลดนะคะของ Grab Mart นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่เรามีออเดอร์สั่งสินค้าถึง สองร้อย บาทขึ้นไปนะคะ แต่บอกเลยว่ายังไงเราก็สั่งเกิน สองร้อย แน่นอนนะคะ คือจะได้โปรโมชั่นนี้แน่นอนนะคะทุกคน โอเค จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกรายการอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเลือกตรงเมนูใส่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็เลือกโปรโมชั่นนั้นดีกว่า สบายคิดว่าคุ้มกว่าเนาะ ส่วนถ้าเกิดเป็นรายการอื่นๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่ารายการอันไหนมันคุ้มบ้างนะคะ แต่ว่าสบายก็จะมีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆดูเห็นไหมคะว่ามันจะมีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะมากที่แบบซื้อชุดนี้แถม gift set ชุดนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า อย่างเช่นรายการนี้นะคะทุกคน ห้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมคะ คือแบบว่าพอซื้อ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทปุ๊บถึงยอดแหละที่เราจะได้ส่วนลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็เลือกเอาเลยนะคะ ว่าจะแบบจะสั่งแบบไหน สบายก็เลือกเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน พอเลือกเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเราก็จะได้ส่วนลดแหละ สองร้อย บาทถูกไหมคะ จาก ห้าร้อยเก้าสิบ ลดไป สองร้อย ก็จะเหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพื่อนๆจะได้ gift set นะคะ มูลค่า หกร้อย กว่าบาทแถมฟรีอีกหนึ่ง gift set นะคะทุกคน เห็นไหมว่ามีแต่คุ้มกับคุ้ม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปชำระเงินได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าพอไปชำระเงินแล้วมูลค่าที่เราเสียไปอะรวมค่าจัดส่ง เจ็ด บาท อันนี้มันอาจจะสาขาใกล้บ้านสบายเนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็เสียเงินเฉพาะ product อะจาก ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เสียแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อใช้ส่วนลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แถมเพื่อนๆได้ gift set ฟรีอีกหนึ่ง gift set ด้วยนะคะ เห็นไหมคะสาวๆว่ามันคุ้มมากกับโปรโมชั่นที่สบายนำมาแจกเพื่อนๆในวันนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเพื่อนๆอาจจะแบบรีบออกไปจากคลิปของสบายตอนนี้เลยกันนะคะ เพื่อว่าที่จะไปดูโปรโมชั่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดเนาะ แล้วก็ส่วนโค้ดส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะหมดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคน เพื่อจะต้องรีบไปจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ ทุกคน โอเค วันนี้สบายก็จะมีมาอวดเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าสบายได้ gift set ชิ้นไหนมาบ้างนะคะ ที่สบายได้มานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ทุกคน ที่สบายได้มาก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็นมาโคนนะคะ ตัวนี้ทุกคนแบบว่าเคยใช้แน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องมีติดบ้านแน่ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค สบายได้มาชิ้นนี้นะคะ อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมคะทุกคน แล้วสบายก็จะได้ของแถมมาด้วยนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ของแถมมูลค่า หกร้อย กว่าบาท รวมแล้วสบายเสียเงินไปทั้ง gift set นี้ทั้งสองชิ้นที่สบายถืออยู่นะคะ สบายเสียเงินไปใช้ส่วนลดไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ไม่รวมค่าจัดส่งสบายเสียเงินไป สามร้อยเก้าสิบ บาททุกคนสบายได้ gift set ได้สองชิ้นนี้มานะ คือคุ้มมากเสียเงินไป สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทุกก็เอ่อวันนี้สบายดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้นำความสวยนะคะ มาฝากสาวๆกันนะคะ ทุกคน ก็คลิปนี้สบายต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็นะคะยังไงสบายฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์คลิปนี้ไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ส่งความสวยให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้ด้วยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็คลิปนี้สบายต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ ทุกคน มันคุ้มมากทั้งหมดนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดกันนะคะ ทุกคน วันนี้สบายต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย